สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนวันนี้ผู้แฝดเล็กใหญ่มา กราบ การสักการะนะครับ ในวันพ่อแห่งชาตินะครับผมนี่คุณแม่ นี่พี่สาวแล้วก็นี่ พี่ใหญ่นะครับผมที่วัดใหญ่ชัยมงคลกันนะครับ เจดีย์สวยมากเลยเห็นไหมครับ นี่มากับการสักการะบูชาขอพรเนาะเนื่องในวันพ่อแห่งชาติขอให้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ขอให้พ่อหลวงของเรานั้นอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกๆในประเทศนะครับผมที่สำคัญเลยขอให้ท่านมีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงด้วยนะครับอ่ะตรงนี้เราไปดูกันเนาะว่ามีอะไรบ้างโอ้โหแต่ว่าคนเยอะมากเลยนะครับดูสิ นี่ครับ น่ามามากๆเลยเนาะน่ามาจริงๆอาจ๊ะเอ๋คุณแม่นะครับผมนี่คือคุณแม่ผมเองนี่ เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก
ใช่หรือเปล่าเนี่ยเสือน้อยเนี่ย
<laughs> อ่ะไปเราขึ้นไปดูกันว่า อยู่ข้างบนนั้นเป็นอย่างไรเนาะนี่คือเจดีย์ที่สูงมากๆเลยนะครับผมแล้วก็คนก็เยอะมากๆเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเป็นว่าเดี๋ยวอัปเดตกันไปเรื่อยๆนะครับ